และนี่คือการแปลงโฉมสาวเบ้าตาร่องน้ำตาลึก ให้กลายเป็นสาวอ่อนเยาว์ใต้ตาเติมเต็ม และมี dolly eye ได้ทำได้ยังไง ซึ่งในเคสของคุณกบค่ะ จะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกหน้าแก้มและกระดูกเบ้าตาที่เกิดการยุบตัวลง หมอส้มจึงมีการออกแบบมิติรูปหน้านะคะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณกบ รวมถึงค่ะในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวในแต่ละชั้นผิว ซึ่งทำให้ผลลัพธ์นั้นดูเติมเต็มและก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ
และนอกจากนั้นค่ะ การฉีดฟิลเลอร์ที่สวยงามจะต้องมีการออกแบบมิติหน้าแก้ม รวมถึงการแก้ไขปัญหาใต้ตาจากต้นตอสาเหตุ ซึ่งทำให้ผลลัพธ์ของการรังสรรค์ประติมากรรมการฉีดหน้าแก้มและใต้ตานั้น ดูเติมเต็มอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ และหมอส้มได้มีการออกแบบมิติ dolly eye ค่ะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณกบ และนี่คือผลลัพธ์ค่ะ หลังจากฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าใต้ตารวมถึง dolly eye เสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง และหลังจากที่คุณกบนั้นได้มีการรังสรรค์ประติมากรรมการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตารวมถึงการปรับมิติหน้าแก้มและ dolly eye เสร็จแล้วทั้งสองฝั่ง ผลลัพธ์ของเธอนั้นจะสวยละมุนละไมและดูสด